สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาสอนวิธีถอดไฟเลี้ยวของ d-max all new นะครับ วันนี้จะเป็นทางด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวทางด้านหน้านะครับ ซึ่งทางด้านหลังผมได้สอนวิธีการถอดเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะครับ d-max all new ปี สองพันสิบห้า นะครับ ไฟเลี้ยวก็ด้านหน้าก็จะมีฝั่งขวา ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ บางท่านรู้แล้วก็สามารถผ่านได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ วันนี้มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าวิธีการถอดไฟเลี้ยวถอดยังไงนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นปลั๊กของหลอดไฟเลี้ยวนั่นเอง ผมจะถอดฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวฝั่งซ้าย ซึ่งอยู่ใกล้กับฝั่งแบตเตอรี่นั่นเองวิธีถอดก็ไม่ยาก ใช้มือด้านขวาสอดเข้าไป แล้วก็บิดทวนเข็มนาฬิกา ก็จะออกมา ไฟเลี้ยวด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกัน ด้านหลังจะเป็นเขี้ยวด้านหน้าจะเป็นแบบเสียบนั่นเอง เดี๋ยวผมจะถอดให้ท่านผู้ชมดู ตอนนี้ผมใช้มือเดียว เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ มาดูวิธีถอดกันได้เลย ใช้มือหนึ่งกดแล้วมือหนึ่งดึงหลอดขึ้นมาได้เลย ก็จะเจอไฟเลี้ยว หลอดไฟเลี้ยว มีท่านผู้ชมบางท่านไม่รู้ว่าไฟเลี้ยวด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ถอดให้ดูแล้วไม่เหมือนกันนะ วิธีการใส่ก็เสียบเข้าไปแล้วก็กดลงได้เลย กดลงให้สุด อ่า ให้สุดแบบนี้นะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย อาจจะมองไม่ชัด เพราะว่าถ่ายทำคนเดียว ด้านบนก็จะมีลูกศรขึ้น เวลาใส่ เอาลูกศรขึ้น เสียบให้ตรงรูเข้าไปก่อน ที่ปลั๊กก็จะมีบ่า เสียบให้ตรงบ่าแล้วก็หมุนตามเข็มได้เลย ถ้าไม่ตรงบ่ามันจะไม่เข้า อันนี้ตรงบ่าแล้วก็หมุน อันนี้ผมถอดเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆ ผมจะทำช้าๆ มันอาจจะมองไม่ชัด เพราะว่ามันอยู่แคบ ถ้ามันเข้าสุดมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็พอเข้าแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกามันก็จะล็อกของมันเอง แล้วก็ดึงด้วยว่ามันหลุดหรือเปล่า เป็นอันเสร็จสำหรับวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว